ยิ่งเราปรับไปเนี่ยไฟหน้ายิ่งต่ำลงที่เปิดติดข้างเดียวเนี่ยฟอร์ดเขามีมาให้คือ เวลาผมขึ้นรถเห็นไหม มันเต็มเท้าผมบอกเลยว่ามันแข็งแรงมันไม่ก้องแก๊งให้กำลังแรงม้าที่180นั่นคือที่วัดน้ำมันเกียร์จะไม่มีในตัวของ รถเกียร์ธรรมดาที่เราเปิดประตูรถนะครับอาจจะไปกระแทกสวัสดีครับพบกับผมนะครับที่ช่อง Max CAR168 นะครับ วันนี้นะครับผมมารีวิวรถ Ford Ranger Wildtrak นะครับเป็นตัวนี้จะบอกว่ามันเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 982,000 บาทนะครับคันนี้นะแล้วก็ให้กุญแจแบบนี้มาให้ด้วยนะครับเป็นรถราคา 900,000 กว่านะครับไม่ใช่นะ อันนี้แซวเล่น กุญแจตัวนี้เดี๋ยวจะบอกว่ามันมีประโยชน์อะไรนะครับปกติแล้วกุญแจเขาคือเป็นกุญแจ แบบแปลงร่างได้นั่นเองนะก็คือเป็นแบบถอดประกอบกันแบบนี้นะครับนะยิ่งคุยไปคุยมายิ่งไร้สาระนะครับ นะ มาดูกันก่อนนะครับอย่าลืมนะก่อนรับชมก็รบกวนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเร็วๆนี้ Ford จะมีการเปิดตัวรถ Ford Ranger ตัวใหม่นะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกัน มาถึงคันนี้ก่อนนะครับที่มันโดดเด่นสะดุดตามากเลยก็คือ M150 นะครับไม่ใช่นะกระทิง นะกระทิงแดงนะครับ ซึ่งคันนี้มันเป็นเรื่องของความบังเอิญมากกว่านะครับ ผมบอกตรงเลยว่าลูกค้าไม่ได้สั่ง นะครับ <laughs> ร้านมันหยิบมาผิดนะครับแล้วก็เลยส่งให้ลูกค้าดูว่าพี่มันมีแบบนี้พี่เอาไหม ลูกค้าบอกโอเคเอาแบบนี้แหละนะครับก็เป็นแบบนี้ตามสภาพนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันคือจะเรียกว่าอะไรดีบางคนก็เรียกสกู๊ปบางคนก็เรียกจมูกนะครับ แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกัน ตัวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยว่าเวลาขี่แล้วมันบังทัศนวิสัยหรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มีปัญหามากๆเลยเรื่องของเขาบอกว่าจมูกชอบปลิวนู่นนี่นั่นนะครับผมจะบอกว่าตั้งแต่ผมติดมานะ ผมเคยปลิวไปหนึ่งครั้งปลิวเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับปลิวเพราะว่าหนึ่งร้านติดตั้งที่ผมเคยทำเนี่ย นะครับเขาไม่ว่างนะครับก็เลยให้อีกที่มาติดนะครับซึ่งการติดจะบอกก่อนว่าไม่ให้มันหลุดเนี่ยเขาต้องมี 3M มีน้ำยาประสานแล้วก็มีซิลิโคนยิงด้วยนะครับอันนี้คือครบนะครับ บินเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ นะไม่มีบิน แล้วไอ้ไฟ3ดวงเนี่ย จะบอกก่อนว่าปกติกระจังหน้าตัวนี้คือกระจังหน้าของ Raptor นะครับผมเคยบอกลูกค้าหลายๆท่านว่าถ้าขับ Wildtrak แล้วนะครับก็อย่าพยายามไปเปลี่ยนหน้ามันเป็นแบบอื่นนะแบบไหนก็ไม่รู้นะลูกค้าก็คิดกันเอาเองแล้วกันนะครับเพราะมันไม่แข็งแรงนั่นเองนะครับแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันแข็งแรงมันไม่ก้องแก๊ง เอามือกระแทกไปเนี่ยไม่มีแบบ ยุบยุบยับยับนะแบบอื่นมันจะแบบเอามือกระแทกไปนะครับถ้าชนไก่ก็เป็นรูปไก่ไปเลยอันนี้มันจะแข็งแรงนะ มันแข็งแรงนะครับเขาเรียกว่ากระจังหน้าของ Raptor นะครับซึ่ง Wildtrak โครงสร้างมันก็ไม่เหมือนกับตัว XLT นะเดี๋ยวพาไปดู XLT เนี่ย XLT เห็นปะ คือหน้าตา มันมีแค่นี้ไง มันไม่ได้มีลึกแบบ Wildtrak นะครับ ถ้าเป็นตัว Wildtrak เนี่ย มันจะมีลึกลงไป แบบนี้นะครับเพราะเขามีเซ็นเซอร์ด้านหน้าอยู่ หรือเป็นตัวขับ4ก็จะมีกล่องเรดาร์เพิ่มขึ้นมานั่นเอง เครื่องยนต์คันนี้นะครับคือเครื่องยนต์ 2,000 ให้กำลังแรงม้าที่180 แรงม้านะครับ และที่สำคัญคันนี้มันเป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาสิ่งที่มันขาดหายไปจากเกียร์ออโต้คืออะไรถ้าเรามองในห้องเครื่องแบบนี้ สิ่งที่มันหายไปคือ จุดหนึ่งที่หายไปนะครับไม่มีที่วัดน้ำมันเกียร์ปกติที่วัดน้ำมันเกียร์จะอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นขับ2จะมีเส้นสีเหลืองๆให้ดึง นั่นคือที่วัดน้ำมันเกียร์จะไม่มีในตัวของ รถเกียร์ธรรมดานี่คือวิธีสังเกตกันนะครับถ้าเรามองจากตัวเครื่อง แล้วก็ มีคนเคยพูด บอกว่า Ford มีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับ ตอนนี้เขารับประกันให้10 ปีแล้วนี่ถูกไหมเพราะอะไรนะครับเพราะ ผมบอกสั้นก็ได้ว่าเขาเปลี่ยน supply ผู้ผลิตใหม่นะครับ เลยกล้ารับประกันให้ถึง10 ปีเลยนะครับ เพราะเปลี่ยนไปแล้ว และที่สำคัญ Wildtrak เครื่องตัวนี้ยังถูกบรรจุอยู่ในตัวใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยวันนี้มันวันที่เท่าไหร่นะ วันที่10นะ10 มีนาเร็วๆนี้แหละนะครับมันก็จะมีตัวใหม่ออกมา เครื่องตัวเดียวกันเลยนะครับ เป็นเครื่องที่มันเป็นเขาเรียกว่าฝาเป็นพลาสติกหรือโฟมนั่นนะเรียกว่าเป็นโฟมดีกว่า มันจะนุ่มๆแบบนี้ ซึ่งมันข้อดีมันคืออะไรนะครับ1ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันไม่อมความร้อนนะครับมันทำให้ในส่วนของตัว พวกสายพวกเนี้ย พวกท่อแอร์ท่ออินเตอร์ท่ออากาศทั้งหลายเนี่ยมันไม่อมความร้อนนะครับทำให้เครื่องมันไม่ได้ต้องการทำงานหนัก แล้วก็สำคัญเลยเครื่องยนต์ 2,000 มี 10 เกียร์ถ้าเป็นเกียร์ออโต้แต่ถ้าเป็นเหลือเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็น6 speed ให้ ตัวนี้นะ เรื่องเครื่องเนี่ย ฝาหรืออะไรเงี้ยมีให้เหมือนกันแต่ผมไม่รู้ว่าตัวใหม่จะมีมาให้ไหมเรื่องเครื่องจะมีประมาณนี้นะจบกันไปแล้วสำหรับเรื่องเครื่องนะครับมาถึงด้านหน้าที่เราตกแต่งเนี่ยไฟ จากโรงงานไม่ใช่นะ ไฟตัวนี้เป็นไฟที่เราทำการติดตั้งขึ้นมาซึ่งมันจะไม่ได้ติดตลอดเวลาแบบนี้อันนี้ผมเปิดดูให้เท่ๆเฉยๆนะครับเพื่อให้มันดูแบบอะไรไอตัวแดงๆเนี่ย ตัววัวกระทิงนะมันเหมือนวัวชนทางภาคใต้เลยนะดูไปดูมานะครับ แล้วก็ไอไฟมัสแตงเนี่ย ที่ทำให้เนี่ย ซึ่งไฟมัสแตงตัวนี้จริงๆแล้วเป็นสีขาวนะครับแต่ว่ามันก็มากับไฟเลี้ยวเวลาไฟเลี้ยวทำงาน จะมาด้วยกันกับไฟเลี้ยว ด้านหน้าที่เห็นเซ็นเซอร์ก็บอกไปแล้วว่ารถรุ่นนี้มันข้อดีคือเซ็นเซอร์มันมีด้านหน้าสำหรับ คนที่ขับรถแล้วกะระยะไม่ถูกเช่นเราจะขับไปจอดกินข้าวกับลูกกินตรงกำแพงใกล้กำแพงแล้วยังก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนขึ้นมา ด้านข้างซุ้มล้อคันนี้ถ้ามองดีๆคือเป็นแบบหมุด ผมไม่ค่อยได้ทำแบบหมุดเพราะว่า ลูกค้าจะเลือกเป็นแบบเรียบอันนี้คือให้ลูกค้าเลือกได้นะอันนี้เป็นหมุดนะครับเป็นหมุด6นิ้ว จะมีทั้งหมด3นิ้ว6นิ้วแล้วก็9นิ้วนะครับ9นิ้วนี่คือ ไม่ค่อยมีคนทำนะครับนานๆมีทำมาทีนึง ตัวนี้นะทำเพื่ออะไรเพื่อ ปกติแล้วรถเดิมๆเนี่ย ล้อมันจะเพียงแค่245นะอันนี้เราเปลี่ยนเป็น265แล้วก็เปลี่ยนเป็นขอบ16ซึ่งมีความกว้างของวงล้อเพิ่มขึ้นเป็น 9.0 นิ้วคือล้อเดิมเนี่ยความกว้างของล้อเดิมเนี่ยผมจะบอกว่า ก็ตรงนี้เนี่ยคือความกว้างล้อเดิมเนี่ยมันจะกว้างอยู่เพียง 7.5 นิ้วเท่านั้นนะครับส่วนล้อที่แต่งเนี่ยส่วนมากขี้หมูขี้หมาเลยก็ 8.5 นิ้วขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้คือเป็นเลนโซ่ของแท้นะเป็นเลนโซ่รุ่นซูสนะครับ ซีอูดก็ได้เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆทีหนึ่งรุ่นนี้มันจะกว้างอยู่ที่ 9.0 นิ้วนะครับทำให้เวลาเราใส่ไปแล้วล้อมันยื่นมานอกตัวรถเราก็ต้องทำการใส่ซุ้มล้อเพื่อให้มัน cover กับอันเนี้ย ล้อใช่ไหม ให้มัน cover กันนะครับแค่นั้นเอง มีประโยชน์แค่นั้นนะครับก็กันโคลนด้วยกัน ตำรวจด้วยนะครับเพราะว่าผมไปไหนแล้ว ถูกชะตากับตำรวจมากนะครับ ทั้งบุคลิกแล้วก็หลายๆอย่าง <laughs> นะครับทีนี้มาดูล้ออันนี้ ล้อซูดนะครับเป็นเลนโซ่นะครับ ตัวนี้เป็นเลนโซ่นะ ซูดเลนโซ่ เลนโซ่เนี่ยก็ ใครๆก็รู้จักแหละนะครับเอาเป็นว่ามันทนอยู่แล้วละกันนะเพราะว่าคันนี้โจทย์ของเขาคือ ใช้อยู่ในบ่อกุ้งนะครับเขาต้องการล้อที่ วิ่งลงบ่อกุ้งได้เลย <laughs> ไม่ใช่นะหมายถึงว่าเขาต้องการล้อที่มันแข็งแกร่งนะครับไม่พังง่ายนะเอาง่ายๆยางอันนี้ก็เพิ่มนะเป็นยาง BF Goodrich นะครับยางก็จะมีเอาดีๆก่อนนะเอายี่ห้อกลางๆดีๆที่ไม่ได้แบบขี้เหร่มากก็ อะไรนะโอตานิ ดีนะครับดีนะเมื่อก่อนถูกกว่านี้เดี๋ยวนี้แพงมากนะครับตั้งแต่มีคนบอกว่าใช้ดีก็แพงไปเลยนะครับแพงขึ้นราคาก็แฮนกุ๊กก็โอเคนะครับแต่ถ้าเป็นแบรนด์จีนอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับส่วน BF Goodrich ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับมันก็คือรุ่น KO2 นะครับ รุ่นนี้เขาจะบอกว่ารุ่นนี้กับรุ่น Discovery Cooper เนี่ยถือว่าโอเคทั้งคู่แต่ Discovery จะแพงกว่านะครับแต่ BF เนี่ยก็จบแล้วแหละนะครับเพราะเป็นผ้าใบให้ผ้าใบเยอะกว่าค่ายอื่นด้วยซ้ำ มาถึงปีกนก สำคัญเลยนะครับรถคันนี้ผมบอกก่อนนะว่าเขาไม่ได้ยกสูงไม่ได้อะไร สังเกตองศาปีกนกจะยังอยู่เหมือนเดิมผมจะเตือนก่อนเลยว่าถ้าเราต้องยกสูงอะไรเงี้ยเราต้องเปลี่ยนปีกนกนะครับแล้วปีกนกของ Ford เนี่ยให้มาเป็นปีกนกผมบอกเลยว่ามันใหญ่ที่สุดแล้วในบรรดาปีกนกรถด้วยกันถ้าไม่นับ Mazda BT 50เพราะมันทำด้วยกัน นะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นจะเห็นแล้วว่ามันเล็กๆนะครับมีใหญ่กว่านี้นิดนึงก็เป็น Mitsubishi นะครับที่ใหญ่ประมาณนี้ ข้อดีคือมันก็นั่นแหละครับซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นนะครับวงลงวงเลี้ยวให้มันแคบลงนะมาถึงด้านข้างนะครับที่สะดุดตาอย่างหนึ่งคือตัวกาบข้างตัวนี้ กาบข้างตัวนี้เนี่ยติดไว้เพื่ออะไรนะครับมีประโยชน์อะไรบ้าง มันก็ไม่ใช่สวยงามอย่างเดียวนะก็มีเรื่องของเวลาที่เราเปิดประตูรถนะครับอาจจะไปกระแทกหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปเสียดายว่ามันเป็นรอยแค่ตรงนี้มันไม่ถึงชุดสีเรา บันไดแรปเตอร์เนี่ยผมจะทำให้ทุกคันเพราะว่า1นะครับ ขึ้นรถลงรถมันง่าย มันเต็มเท้านี่รองเท้าผมเบอร์44นะครับผมใส่รองเท้าเบอร์44เวลาผมขึ้นรถเห็นไหมมันเต็มเท้าลงรถก็เต็มเท้าเราลองนึกดูว่าพ่อแม่เราแก่ๆเนี่ยผม test ให้ดูนะสมมติ เราพาพ่อแม่เราแก่ๆขึ้นมานั่งนะครับ แล้วเวลาเขาจะลงนะครับถ้าเป็นบันไดเดิมเนี่ยมันจะนิดเดียวถูกไหม คุณจะลงอย่างนี้เหรอ นะครับ ถ้าคนแก่จะลงอย่างนี้ก็เข่าหักนะครับ คือบันไดตรงเนี้ย มันก็เป็นแรปเตอร์มันก็จะใหญ่ขึ้นเวลาเราขึ้นลงเห็นปะมันเต็มเท้าดีนะครับบางคนบอกมันเต็มตรงไหนวะ มันก็เต็มเนี่ยมันก็เต็มกว่าบันไดเดิมนะครับมันก็ยังดีกว่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ลูกค้าอันนี้ผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับก่อนจะไปตรงจุดด้านหลัง ลูกค้าหลายคนไม่รู้ว่า บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่รถพี่ไฟขาดหรือเปล่าทำไมไฟมันติดข้างเดียวนะครับผมจะบอกให้ฟังว่า Ford มีระบบหนึ่งนะครับก็คือว่าเวลาที่วันนี้เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง เนี่ยไอ้ตรงนั้นคือร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทาง เราขับรถมาจอดปุ๊บ ข้างทางตรงนี้คือที่รถวิ่งรถยังวิ่งสวนอยู่ ก่อนจะลงรถนะครับอ่ะก่อนจะลงรถนี่คือสตาร์ทเครื่องมาแล้วดับเครื่องนะ เราต้องการเปิดไฟเลี้ยวให้อยู่ฝั่งนี้เพื่อให้รถที่วิ่งมาแล้วเขาเห็นรถเรากลางคืน ตากล้องมานี่หน่อย เราดับเครื่องแล้วนะก่อนล็อกรถเนี่ย เราดึงไฟเลี้ยวมาทางด้านขวาดึงลงไป ดังต๊กเห็นไหมอ่ะแล้วเราปิดรถ แล้วล็อกรถนะ แล้วมาดูด้านหลัง อะไรอ่ะ รถใหม่ป้ายแดงไฟขาดแล้วอ่ะ เนี่ยพี่ รถพี่ป้ายแดงอยู่เลยไฟมันติดข้างเดียวได้ยังไงอ่ะนะครับ อันนี้ผู้ชมพอเข้าใจไหม เฟิร์สเห็นไหมอีกข้างหนึ่งไม่ติด เนี่ย พี่รถพี่ป้ายแดงเนี่ยไฟขาดไปแล้วอ่ะมันขาดได้ไงมันไม่ใช่นะครับ ที่เปิดติดข้างเดียวเนี่ยฟอร์ดเขามีมาให้คือ คุณอยากกินอะไรข้างทางแล้วก็ไปจอดแล้วก็กรณีที่มันมืดๆแล้วมันมีรถวิ่งสวนมาแล้วก็จอดรถไว้แบบนี้แล้วก็ล็อกรถเห็นไหมดีไหมนะครับดีนะครับทำให้รถคันอื่นเขาเห็นเราทีมอไซค์รถมันสีดำด้วยอย่างนี้มองไม่เห็นวิ่งมาชนก็ ไปสร้างอันตรายให้คนอื่นอีกนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น โอเคอยู่นะครับ มาถึงตรงนี้เปิดมาสะดุดตาใช่ไหม อันนี้ไม่ได้แถมนะครับ บอกก่อนว่าไม่เคยแถม scuff plate ให้ลูกค้าสักคนเลย เพราะมันมีมาให้อยู่แล้วเป็นแบบไฟด้วยนะครับ มีติดไฟ มือเปิดผมก็ไม่เคยแถมแบบอันละ500ให้ลูกค้านะครับ ก็จะเป็นมือเปิดแบบของฟิตนะครับ จะดูเข้ารูปมากกว่าเป็นแบบนี้ roll bar หายไปไหนเนี่ย นะครับ ลูกค้าเนี่ย มีโจทย์มาว่าพี่ต้องการเอาไว้บรรทุกเหล็ก บรรทุกอะไร ซึ่ง roll bar เดิมมันดีไหมจะเรียกว่า sport bar ก็ได้ มันก็ดีนะครับ แต่ ก็อาจจะเป็นรอยหรือรับน้ำหนักได้ไม่มากนะครับ ก็เป็นเหล็กซะจบๆไปนะครับ ซึ่งพอเป็นเหล็กปุ๊บสิ่งที่จะต้องใส่คืออะไร เวลาเราถอด roll bar เดิมทิ้งเนี่ย Wildtrak เนี่ยไม่มีอันนี้นะ ไม่มีขอบกระบะ liner นะครับ เราต้องติดขอบกระบะ liner ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อ อะไรก็ไม่รู้แหละ เพื่อมันสวยเพื่อกันรอยนะครับ หลายๆอย่าง ด้านท้ายนะครับ เป็นไฟท้าย นะครับ รมดำ ถ้าจะบอกว่าลมอย่างอื่นก็ไม่ใช่หรอก มันก็ดูเป็นสีดำอยู่ดีแหละนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูประมาณนี้ จะเรียกว่าเป็นตัว J ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นก่อนๆจะเป็นตัว C กับ C อันนี้เป็นตัว J แล้ว เป็นแบบนี้ ฝาท้าย ติดให้ นะครับ เป็นครอบ FORD พร้อมกับเว้าช่องตรง กล้องมองหลัง กันชนท้ายพร้อมห่วงลากแปลกมากเลย แม่งเป็นหายไม่รู้ชอบขโมยกัน อันนี้นะ ผมนี่ได้ส่งให้ลูกค้าทุกเดือนเลยนะครับ ผมเคลมให้ลูกค้าทุกชิ้นนะ ผมบอกก่อน ถ้ามันหายหรือโดนขโมยเนี่ย ผมซื้อไปแล้วนะครับ เป็น20กว่าคู่ ถ้ามันโดนขโมยนะครับ โทรหาผมนะ ผมก็ส่งให้ตลอดนะครับ แล้วนี้ก็เป็นไฟถอยนะครับ ไฟถอยที่ลากจูงนะครับ มีให้หมด ที่สำคัญคือฝาท้าย Wildtrak ทุกรุ่น ไม่หนักนะครับ ไม่หนัก มันเบามาก เบาจนเราสามารถใช้ลิ้นเราเนี่ยยก ไม่ใช่นะ เห็นไหมใช้แค่นิ้วเดียวยกแล้วปิดได้เลย จะบอกว่ามันเบาจริงๆ เพราะว่าเขามีในส่วนของตัวที่เป็นเหล็กตัวนี้อยู่ ซึ่ง XLT หรืออะไรพวกนี้ก็ติดตั้งได้นะครับ ตัวใหม่ก็น่าจะมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่ ติดตั้งตัวนี้เพิ่มขึ้นมา เป็นแบบนี้ ทีนี้พอเรามาดูในเรื่องของตัว ช่วงล่างของ Ford นะครับ ด้านหลังเนี่ย การวางโช้คหลายๆคลิปอาจจะเคยดูไปแล้ว โช้คของ Ford เนี่ยเขามีการวางที่สลับกัน ผมทำให้เห็นภาพง่ายๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องมุดไปดู อันนี้คือคานใช่ไหมครับ อันนี้คือคานนะ โช้คฝั่งนี้ จะวางอยู่ด้านหน้าคานนะครับ อีกฝั่งหนึ่งวางด้านหลังคาน มันจะวางไม่เท่ากัน ทำให้มันกลายเป็นรถที่มันทรงตัวดีนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นของอื่นๆเนี่ย คือเขาวางโช้คเท่ากัน ก็จะเหมือนเรายืนกลางขาแบบนี้เท่ากันนะครับ เวลาเราโดนผลักเราก็จะล้มง่ายกว่า แต่ Ford เนี่ยเขาจะประมาณนี้ เท่ากับว่าองศาของการวางโช้ค Ford ก็คือเป็นเหมือนกับการก้าวเท้าซ้ายเท้าขวาอย่างเงี้ย มั่นคงกว่า ถูกไหม มั่นคงกว่า แล้วก็โอกาสที่จะ พลิกคว่ำหรืออะไรมันน้อยลงเนี่ย คือเป็นข้อสังเกตว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยเจอรถพวกนี้ขับไปแล้วพลิกคว่ำ น้อยมากนะครับ ระบบการพลิกคว่ำเขาก็มีมาให้นะครับ เป็นระบบโมดูลซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ที่มีให้ แล้วก็ที่สำคัญ วิธีล็อกรถ ที่ PDI แล้ว กุญแจอยู่นี่นะ ผมเดินขึ้นมาที่รถเนี่ยใช้มือล้วง ล้วงคือการเปิดรถอ่ะเปิดทุกบานไหมทุกบานนะ ล็อกล่ะทำยังไงล็อกคือเอามือแปะเข้าไป อย่าเอานิ้วล้วงเข้าไปอย่างนี้แล้วเอามือแปะนะรถจะงงว่าคุณจะล็อกหรือคุณจะเปิดคุณเอาแค่นิ้วทาบเข้าไปอย่างนี้ เนี่ยล็อกแล้ว ปลดล็อก แต่กลับกันนะ ลูกค้าผมสมมติว่าลูกค้าอาจจะใส่ทองแบบเส้นแบบมาเริ่มเลยไปที่ไหนไม่รู้เปลี่ยวๆผมมีวิธีตั้งค่ากุญแจให้มันเปิดด้านเดียวคือเรากดปุ่มล็อกกับปุ่มปลดล็อกนะค้างไว้ จนกว่าไอ้ไฟกระจกตัวเนี้ย จะกระพริบ เรากดไว้เลย ซึ่งตัวใหม่ก็ยังคงมีเหมือนเดิมกระพริบแล้วนะ ล็อกรถนะ ปลดล็อก เปิดได้ด้านเดียวนะครับ ด้านอื่นเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ เราต้องทำการกดที่ ปุ่มตัวนี้เท่านั้น ถึงจะให้คนอื่นขึ้นมาบนรถเราก็เป็นข้อดีไงเวลาเราขึ้นมาบนรถปุ๊บ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บโจรมาด้านข้างปาดคอเราอย่างเงี้ยเรียบร้อยนะครับ อันนี้เซฟไว้ก่อนนะโลกไม่สวยแล้วนะครับ สตาร์ทเครื่องเหยียบเบรกอย่างเดียวสตาร์ทไม่ได้นะเฉพาะเกียร์ธรรมดานะครับต้องเหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์ถึงจะสตาร์ทเครื่องได้ถ้าเป็นเกียร์ออโต้คือเหยียบเบรก นะครับ เดี๋ยวผมผ่อนแอร์ก่อน เสียงมันจะเข้าไมค์ ไฟ มีไฟที่เป็นตัวปรับระดับให้ คือปรับเนี่ย0 1 2 3 4ยิ่งเราปรับไปเนี่ยไฟหน้ายิ่งต่ำลงต่ำลงต่ำลงทำไมต้องมีให้ปรับล่ะนะครับจริงๆใช้ศูนย์เหมือนเดิมมีให้ปรับเพราะว่า ลูกค้าฟอร์ดชอบยกสูงไงถ้ายกสูงแล้วไม่มีที่ปรับไฟทำไงล่ะ มันก็แยงตาชาวบ้านเขานะครับเหมือนรถยี่ห้อหนึ่งที่คนบ่นทั่วประเทศไม่บอกแล้วกันว่ายี่ห้ออะไร <laughs> นะ แล้วก็ไอตัวนี้คืออะไรอย่างคนใส่แว่นเหมือนผมเนี่ยเขาเรียกว่าตาแพ้แสงหรืออะไรก็ไม่รู้ แสงในรถเนี่ยดูดิ มันดูแบบ มันยั่วเยี้ยไปหมด มันสว่างมากผมสามารถกดปุ่มเนี้ยเพื่อลดแสงพวงมาลัยแสงหน้าจอแสงตรงนี้แสงหัวเกียร์แสงแล้วก็แต่ ลดให้มันลงไปได้เห็นปะมันจะมืดลงแบบนี้ สำคัญด้วยพวงมาลัยฟอร์ดเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าบางคนบอกอุ้ยพวงมาลัยไม่ดีหรอก ไฟฟ้ามันอันตรายสิ มันต้องหนักๆถึงจะดีผมบอกเลยว่ามันเบาแค่ตอนที่คุณจอดเฉยๆหรือเราขี่ไปแบบ เร็วๆอ่ะมันก็จะหนักขึ้นตามแรงหมุนของล้อไม่ใช่ว่าแม่งจะเบาอย่างนี้ตลอดเวลา มันก็ ไม่ใช่แล้วนะครับบางคนเข้าใจผิดนะผมบอกไปก่อนที่ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วบางคนเข้าใจผิดว่ามันต้องเบาตลอดเวลาผมบอกเลยนะว่าข้อดีของการที่มันเบาแบบนี้คืออะไรผมเคยขับรถขึ้นเชียงใหม่ขึ้นดอยเนี่ย เวลาขึ้นดอยทำไง มือขวาจับพวงมาลัยมือซ้ายจับเกียร์ถูกไหม แล้วถ้าพวงมาลัยมันหนักเนี่ยเราจะเหนื่อยนะถูกไหมโค้งหมุนๆอย่างเงี้ยมันหมุนมือเดียวไม่ไปอ่ะเพราะพวงมาลัยมันหนักมากนะครับอาจจะไปแต่ใช้แรงเยอะอันนี้คือมือซ้ายเข้าเกียร์ shift เกียร์ไปมือขวาหมุนเนี่ย มันง่ายมากนะครับ เบามากๆเบากว่ารถเก๋งเล็กๆเลยเพราะมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ตัวนี้นะเบาสุดๆแล้วก็ตัว ข้างในเฟิร์สเห็นไหม ตัวเนี้ย หลายๆปุ่มไม่ต้องเจาะก็ได้เอาแค่เห็นนะปุ่มนี้เนี่ย Diff Lock ของ Ford มีให้ Diff Lock คืออะไรนะครับ Diff Lock คือ เป็นการทำงานจะเรียกว่าเอาไว้ลุยในทางที่มันเป็นขี้เลนขี้โคลนน่ะมันก็คือเป็นขับสี่ย่อมๆนั่นแหละแต่มันขับได้ไม่เกิน30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้ามันเกินมันก็ตัดอัตโนมัติถ้าต่ำกว่า30ก็ต่อให้อัตโนมัติไม่ต้องมาคอยปิดคอยเปิดเหมือนบางยี่ห้อนะครับที่ค้างกันอยู่แบบนั้นอันนี้จะเป็นแบบนี้เลยส่วนแอร์ ของ Wildtrak ที่ผมบอกไปแล้ว Wildtrak เป็นแอร์อิสระซ้ายขวา ฝั่งผมขี้ร้อนล่อไปเลย18องศาฝั่งนู้นขี้หนาวก็เอาไปสัก30องศาเลือกเอาเลยของใครของมันนะครับเพราะมีฮีเตอร์ด้วยฮีเตอร์คือแอร์ร้อนนั่นเองนะครับ เราไปดูด้านหลังผมไม่เคยให้ดูด้านหลังในส่วนของตัวเบาะที่นั่ง เห็นไหมมันล็อกมันเปิดไม่ได้ อีกอย่างนึงผมชอบมากเลยเวลาที่ผม ขับรถ Wildtrak เนี่ยไปต่างจังหวัด แล้วลูกนอนสมมติมันเวลาเที่ยงคืนแล้วผมขี่ไปลูกก็นอนในรถนะครับ ผมจะเข้าไปเซเว่นเนี่ยผมลงรถมาเลย รถผมไม่ดับไม่อะไรทั้งนั้นผมกด ล็อกรถ รถคันนี้ล็อกแล้วไม่มีใครไปกดเปิดรถได้นะครับ เป็นข้อดีนะไม่ต้องไปดับเครื่องไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปคอยถอดอันนี้ออกมาแล้วไปเสียบ เหมือนแบบยี่ห้อสักยี่ห้อหนึ่งนะครับ อันนี้มันกดจากรีโมทได้เลยแล้วเวลาที่เราขึ้นรถ เปิดบานเดียวด้วยเห็นไหม ต้องกดตรงนี้นะครับพอเราขึ้น ด้านหลังก็จะมีที่ชาร์จไฟให้นะครับเป็นปลั๊ก3ตาไว้เสียบพวกมือถืออย่าลืมนะถ้าเราชาร์จ USB เนี่ยเป็นชาติกว่าจะเต็มขับจากกรุงเทพไปถึงอยุธยายังไม่เต็มเลยนะครับแบตโทรศัพท์อ่ะนะอันนี้ชาร์จแป๊บเดียวเต็มนะครับส่วนด้านหลังเบาะก็จะเอนได้ประมาณนี้คืออยู่ประมาณนี้มันไม่ได้เอนได้หรอกมันก็ ประมาณนี้แต่ถามว่านั่งสบายไหมนะครับก็โอเคนะครับนั่งสบาย นั่งสบายแบบนี้มีแบรนด์ไหนบ้างนะครับนะ ที่เคยนั่งมาแล้วรู้สึกโปร่งๆสบายก็จะมี Ford นะแล้วก็มี Isuzu นะครับที่ถือว่านั่งแล้วโปร่งๆสบายหน่อยแต่ว่าทาง Ford เนี่ยด้านหลังรู้สึกว่ามันจะโค้งๆเยอะๆหน่อยเนี่ยมันทำให้นั่งแล้ว มันนอนเอนตัวได้นิดนึงนะครับเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะขอจบ การรีวิว Ford Ranger Wildtrak คันนี้ไปเพียงเท่านี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือ add ไลน์มาหาผมก็เบอร์โทรผมเหมือนเดิมมาแหละ หรือเข้าไปหาเพจ Facebook ผมนะ ชื่อ Ford โปรแรงแต่มันหาไม่เจอหรอก เพราะคนใช้ชื่อนี้โคตรเยอะนะครับ ก็เอาเบอร์โทรผมเนี่ยไป search ใน Google นะครับ เดี๋ยวเจอเองนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ